ชุดซาสึเกะมาแล้ว วันนี้พี่เงินจะมาสุ่มชุดซาสึเกะกันนะครับผมมาดูกันนะครับว่าวันนี้พี่เงินจะหมดเท่าไหร่แล้วชุดซาสึเกะนะครับผมก็มาในรูปแบบรังผึ้งถ้ามาในรูปแบบรังผึ้งแบบนี้นะครับผมบางคนที่ดวงดีๆนะครับผมกดทีเดียวอาจออกเลยก็ได้นะครับแต่กดทีเดียวออกคงไม่ใช่พี่เงินแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าไม่มีดวงนะครับผมก็เก็บโคเทนมาแลกได้นะครับผม259เองแล้วก็มาพร้อมกับกอสซ่านะครับแถมกอสซ่ายังแลกได้อีกนะครับผม229ต่อไปก็เป็นกล่องดวงใจนะครับผม49อันมาดูกันนะครับผมว่าพี่เงินจะหมดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับชุดซาสึเกะอันนี้นะครับงั้นพี่เงินขอปรับความเร็วในการสุ่มแล้วนะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา สำหรับชุดซาสึเกะนะครับผมพี่เงินก็หมดไป 2,400 เพชรนะครับแล้วคนดูล่ะครับผมที่สุ่มกันนะครับผมกดทีเดียวออกหรือว่าหมด 2,000 3,000 เพชรเหมือนพี่เงินลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับใครดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดติดตามให้พี่เงินด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมจะมาสุ่มอะไรให้ดูอีกก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับ